สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องกระบะสวยๆ เด็กวัดครับ มื้อนี้มาเบิ่งเสี่ยตี๋ครับ นี่มาแต่เกี่ยวข้าวครับ มื้อนี้มีเวลาว่างครับ ก็เลยมาเล่นนำครับนี่ เพิ่นมาชมรถใหม่พร้อมครับ นี่ไส้กรอกก็มีครับ เสี่ยตี๋ครับ หรือว่าน้าครับ นี่ ไส้กรอกลุงครับ ไปไป พาไปเบิ่งรถนะ
เลย ไปเลย ย่างไปเลย
เอา งุ้มไปก่อน งุ้มไปก่อน มา มา พาไปเบิ่งรถ เอาไปงุ้ม
โอ้ 50 บาทเด้อ
ออกรถใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าเก่าแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายเทื่อครับ คนตัดหญ้าก็มีครับ คนตัดหญ้า เออ นี่ ขับเอง ขับเอง
ตัวเองต้องให้ใครบอก นี่ครับ รถใหม่ครับ รถเองได้ครับ
ล็อกกี้ครับ บอกเขานำ บอกเขานำ ล็อกกี้ ล็อกกี้ 195
ไอ้ที่นี่
เออ
เป็นไงครับ สติกเกอร์ ไทยเจริญการ ไทยเจริญการช่าง
เออ
เองไหนครับ
สีหยัง สีหยังนี่ สีหยัง
สีเขียวครับ
เออ
สุดยอดพี่น้อง เบื้องหน้า เบื้องหน้ามัน เบื้องหน้ามัน หน้าเจียวมัน เบื้องหน้าเจียวครับ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว สิสตาร์ทให้เบิ่ง อยากฟังเสียง
มาฟังเสียงรถขนครับ
เอ้ย ยกหน้าซาอ้อมครับ แต่ว่าแตกไปแล้วบานหนึ่ง
อันนั้นบ่รีวิวครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง
เกียร์ว่างวะล่ะ
รอมาฟังเสียงครับ
เอากุญแจรถหน่อยครับ กุญแจรถสิบล้อไหม
ขอพ่นบ่นี่ ขอพ่นบ่นี่
อ๋อ จอนี่บ่ดัง
เป็นยังไงครับ
ยางพันครับ
ไปเบิ่งทางขุนน้ำครับ ยางอ้อมรถครับ ยางอ้อมรถ เบิ่งว่าตัดหญ้ากับงูครับ
ว้าย
เป็นยังไงครับ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ กันสาด อู่ช่างมืด เป็นไงครับ มีสองทางครับ
ฮะ ไม่เห็นเลยแล้ว
อู่สร้างมืดไม่ค่อยเห็นครับ
ผู้สร้างมืดนี่ไม่เห็นหยังดอกมืดอย่างเดียว
อันนั้นคือ คนมานำครับ
โอ้
เป็นไงครับ
เข้าเดียวเข้าเดียว เข้าเดียว
เอ้ยเป็นไง
10 ล้อเข้าเดียวครับ
รถ10 ล้อมีแค่เผาเดียวครับ เบิ้งแหนบเบิ้งแหนบ
สังเกตเบิ่งดุมของงูแล้ว 10 ล้อ
เป็นไงครับ เบิ้งเบิ้งครับแต่ล่มครับ
เฮ้ย
นั่นวะ
มีหรอกมีแต่แต่ลมถังลมแต่ลมมุ้ย
เสียงลำเนียมฟังเสียงลำเนียม
เอาไปพี่
ไหมพี่ครับโอ้สุดยอดครับ สติ๊กเกอร์ไม่
เกียร์ว่างวะล่ะ
ว้า จะมีเสียงว่าเร่งเกียงเลยเนียม
เกียร์
โอ้ช่างมืดครับ
โอ้
เป็นจังไหนครับ
ยอดสุดยอด
เองไหนครับลันดีเหรอ เฮ้ย
แอบหัว
เองไหนครับ
แปดว่าหัน แปดวะ
แปด
ใช่
แก้วครับแก้ว
โอ้
800,000พ่อขายพ่อ800,000
โอ้
โหดี
800,000ครับ
แม่งปัดไดเล็กไอบีมเลยวะ รถไม่เสียตีครับเจ้าหน้าที่เหรอ
สี ครับเบิ้ง
รถไม่ครับรถไม่ครับ
ชัดชัดชัด เบิ้งชัดครับ เอ็งไดโอยางงามครับ
เบิ่งรถเกี่ยวไปเบิ่งรถเกี่ยว
ต่อไปเบิ้งรถเกี่ยวครับ ไปเบิ้งอีกจัก
เดี๋ยว ไปเบิ่งหัวเจ๋งก่อน
กิน
จัดไม่ครับทีมงานเสียตี
เบิ้งทางไหนครับ บ่ค่อยเห็น เป็นยังไงครับโอ้สุดยอด
เหมือน
แน่มาเห็นครับ สุดยอดครับเบิ้งรถเกี่ยวครับ อ้าวเดี๋ยว ขึ้นมายังนอนนั่นเนาะ
ดีกว่า
ยังไงครับ
ไอ้กว่าขั้นเก่าอยู่ไอ้กว่าขั้นเก่าอยู่
ครับ บอกเลยครับเป็นยังไงครับ
ดีดีดี หน้าตาความครับ
เป็นยังไงครับสุดยอดสติ๊กเกอร์นี่โอ้สีสดสวยงามดีครับ
เบิ้งหมวกครับหมวกแต่งหมวก
เป็นยังไงครับ สุดยอด
เต็มจัดเต็ม
เบิ่งแกซื้ออู่หูครับได้มาเห็น อู่ช่างมืด มี
แนมไม่เห็นเลยแล้วกันสร้างกันมืดนี่แนมไม่เห็นหยังเลย
บ่เห็นครับมีเบอร์ติดต่อครับ ไล่ก็มีพร้อม
ผู้ใดอยากได้รถก็ติดต่อ
เนี่ยปัด
กู้ไปครับ
โอ้เปิดกระจก นี่ครับรถเกี่ยวครับ เบิ่งครับเค
เรื่องขนาดเรื่องขนาด
รื่องยนต์ก็พอแล้ว นี่ครับ ติดใจเด่นสติกเกอร์เลยครับ
สะท้อนแสงวะนี่โอ้
บอยางงาม
ธรรมดา
ไปเจริญการช่างเองไหนครับโอ้สีสดงามบ่ม
ตะกี้มันสีอะไรวะเข้ามาทายตอนนั้นไหม
บ่แม่นสีเขียวโอ้โห
บ้าบ่ เพิ่งเปลี่ยนได้ล่ะ
เออครับบ่แม่นสีเขียว ยกนิ้วให้นั่นนะครับสติกเกอร์ สดแห้งครับ อ๋อไปสอบถามคนขับนะครับ ครับวันนี้ได้ตั้งแต่ยักไรครับผม
โอ้ยขัดเกี่ยวดีๆบ่ครับ มันแล้วแต่ครับ แล้วแต่
เองไหนครับ
แล้วแต่รถนักเกียร์รถกับพัง แล้วแต่ แต่ว่า บ่หลุดดอกบ่หลุดมือละ50ไรหรอกครับ
ครับ
ขนาดเกี่ยวขึ้นน้ำเกี่ยวหอดตี 3ครับ เปิดการเอาอย่างตาเลย
ยังไงครับ
เอาก็จะมีแล้วครับไปจวนแล้ว
ครับ เป็นยังไงครับผม เป็นยังไงครับ สุดยอดครับ
ก็ถือว่า800,000 ไม่ได้มาเอา
800,000เป็นยังไงครับ
เออเราลองได้
อยากได้มาเอาเลยครับ
1,000
1,000
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ กันเองกันเอง
สีไหม
โอ้ สียังสด
ไปเดียวก็เลยเขาเดียวเลย
อันนี้แรปเอาวันวะ
เออเขาเห็นมาแต่อู แม่นเบิด จับเบิด
ไม่เห็นยังเลยกับเจ้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเท่านี้แหละครับ
นี่แม่อัน
นี่ฝ่า
ได้ไหมมาตรฐาน
เองนะครับ เจ้าของคลิป รีวิวดิ
มาถ่ายคนบ่เฮ็ดเวียกพี่แม่คนเฮ็ดเวียกแม่นี่ นี่แม่ถ่าย
ช่องไหนยัง
ฮะ
ช่องไหนยัง
กระบะสวย
เองไหนครับขยันแห้ง
กระบะสวยๆกระบะขั้นนั้นบ่ทีมพูดบ่
ๆแม่น
เองไหนครับโอ้แต่งมือนี้แต่งตัวรอครับพิเศษครับกลับมาจาก
สวยแต่สี
กลับมาจากศิลา กลับมาจากราศีครับแต่งตัวอย่างรอ
ไปได้เมียอยู่ศรีราช
เฮ้ยมึงถ่ายเลยครับสวยๆมือนี้ โอ้โห รถก็สวยคนก็ขยัน
ไปไปไปกลับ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 
เองไหนครับ แต่ว่ารถคันสมพู่ไปเลยมากครับยืมรถหลวงพี่มาก่อน <laughs> มือนี้ เอารถเจ้าอาวาสมาก่อนครับ
กระบะเจ้าอาวาสพังพัง
นี่ครับไปอยากมักเลขนี่เด็ดๆเจ้าอาวาสวัดดงไฟครับ
เอาไว้ก่อนว่าจะเหลืองานไม่ฝนตกแต่มึง
นี่ครับ
ฮะ บ่ทันมีเงิน
จบคลิปครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เออคลิปหน้าพบกันใหม่ไปก่อนจบจ้า
คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องรถกระบะสวยๆ จากเด็กวัดครับ ขอบคุณครับ